โอ้โหเปิดโคตรสวย น้ำตาแล้ว อาจารย์ทรงมาสอนมา
จางซองเหรอ
เต็มเนื้อ เต็มคำ
ลูกมันเยอะมากอะ
เต็มคำเลย โอ้โหลูกหมูตู้
เป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่เกือบหลบไม่หลบ เลยดีอ่ะ เราสะดุด เฮ้ย
ขอโทษจ้ะ
กี่ลูกวะเนี่ยวันนี้
โอ้โหอย่างหนาตาช้างเย็ดแบบหนามาก
เฮ้ยสรุปใครแทงไม่ได้กันแน่วันนี้
พันดีกูรอดไป เล่นลูกยากไปก่อนเป็น7ครับ
ดำ
สวยมากติดชิงพอดี โอ้โห หนามาก โอ้โหปัดประเคนให้เลยเว้ย มันไม่ได้ตัวอะไรเลย ทำอะไรไม่ได้ เอาแค่แต้ม โอ้โหวางนกเขาอีกเหรอเนี่ย เป็นกรรมเกือบเข้า เฮ้ย ยิงหนีอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวแทงทุกลูกเลยด้วย
ยิงไม่เอาตัวเลย
ไม่เอาอะไรลูกไม่งั้น ดูดิแม่งโคตรยากเลย แทงเหมือนนักกีฬาเลย ลูกเอา
โอ้โห
กูมาแล้วกูมาแล้ว
มาแล้ว มาแบบนี้เหรอเล่นไหน
ผมมาแน่นอน
แม่งเหมือนเล่นในพวก ตู้ตลอดเลยแจ็คพอต
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งพูดแล้วหัวเราะออกไอ้สัส โอ้ ไอ้พวกตู้บอลน่ะ
ตุ๊ มาแล้ว เจ็ด ได้ตอง7อะไรเงี้ย
ไปกับ
ไปแล้วกู
เดี๋ยวปล่อยสักเกมสองเกมแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเพราะอะไร พี่เห็น
เนาะ
ใช่
โดดไม่กลางขาว
ไม่ใช่
ก็บอกแล้วสิพี่
ไม่บอกแล้วขอชนะเซตก่อน
กัก กัก จะกักทำไมวะ กักทำไม
จะแทงแรงแล้วตอนสุดท้ายมันกระชากยาวขึ้นเสร็จปุ๊บเวลาออกปุ๊บคราวนี้
ฮะ
คือมันไม่ธรรมชาติมันจะแทงแรง
ไม่หมายถึงอะไรยาวไปนะ
ลูกที่จะเอาแรงอ่ะหมายถึงว่ามันอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะตอนจะสูบ ออกเร็วกว่าปกติ
เอาตอนดึงเหรอ
ใช่ตอนดึงอ่ะตอนสุดท้ายมันดึง
อ๋อแต่หมายถึงปกติผมจะช้า
ใช่ใช่
แต่ผมไม่ได้กะแรงนะ
ใช่ถ้าเกิดสมมติจะแรงอ่ะมันก็ต้องแรงตั้งแต่แบบก่อนที่จะชักนี่เลย
กะอยู่เฉย
ไม่งั้นถ้าเกิดสมมติแม่งกำลังมาอย่างนี้อยู่ดีแม่งไปอย่างนี้ปุ๊บเรียบร้อย
เนาะเดี๋ยวสังเกตใหม่
แม่งไม่บิดก็อะไรทั้งนั้น เพราะพี่เป็นอยู่
เดี๋ยวสังเกตใหม่
เราเป็นบ่อย ไม่น่าบอกเลยเลยสูสีด้วย
นานๆเล่นทีไม่ได้วอร์ม
พี่นี่แม่งเล่นเยอะไป เล่นเยอะจนเป๋อะเคยเจอป่ะ
ดูลูกกันลูกนี้ครับ ดูลูกกันลูกนี้ครับหนาวที่เลยพี่เจอลูกกันลูกนี้ โอ้โหเจอลูกกันระดับเทพอีกแล้วพี่เอ้ยดูดิ พี่เล่นกับผมนี่พี่ปวดหัว
มันยากกว่านี้เยอะ
โอ้โหเจอลูกกันแต่ละลูก <laughs> ยากก็
อย่าเปลี่ยนโอ้โห
นี่เปลี่ยนด้วยเรียบร้อย
แพ้เลยเกมนี้ครับ โอ้โห เกมที่สี่
เจอลูกกันผมหนาวพี่เลยพี่ นี่น้ำหนักกินชมพูเป็นไงเหี้ยได้เปล่าวะไอ้สัตว์
แต่ก่อนไม่พูดคำหยาบนะตั้งแต่เล่นกับพี่ที่แม่งเต็มไปหมดเลย
ผมก็พูดอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับ เอากินความดาวอ่ะ โอ้โหฝากไฟคาราเมลกู
พี่โต้งผมก็เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวลงอ่ะ
เย็นแกก็
หนาไปหน่อยเดียว ทานมือนิ่งๆพี่จะกินอะไรแล้วเนี่ย ผมก็งง โดนเป้าลง
หยิบเหลืองน้องสาว
ไป โอ้โหพี่ไปจริงด้วย
ไม่สาวแม่
โอ้โหวาย
เออบอยเอ้ยชนะวันนี้ก็ไม่รู้มา
แม่งวางนกผมอีก
เฮ้ยจะเปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนเข้านกครับ
ปุ๊บเลยไม่เตะไปเตะมา
โอ้โห
ว่า
กะยัดเข้าชมพูเลยเหรอ
มันเบาไปนิดนึงการยัดฉีก ไว้หางยาวจริงๆ
โอ้โห น้ำหนักคุมไม่อยู่ครับ เป็นอยู่หลังนะ ห่างกันไปคืบหนึ่ง สวยไหม
แรงไปแรงไปมันพี่ไซส์ไปด้วย
2 แต้มคือ12จบ
ที่ถ้าอย่างนี้นี่ที่ตอนเย็นที่โดนไส้ขาดแล้วแทงอย่างเงี้ย โอ้โห
ไม่นกไม่นกไม่นก เปิดทางพอดี
กูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ยนี่ไม่ได้ยากเลย
โอเค
พี่ไป17
แล้วไป
แต่เข้าไปอีกอ่ะ20นะ
เยี่ยมเลย
ไม่ใช่เพื่อนในขนม
เดินแทงต่อได้เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่ใส่
ดูลูกไหม โอ้โหกันดี
ปุ๊บ
เขานกแบบเกือบเข้าอ่ะเรียบร้อยแล้ว ลงได้ชมพูไปเลย
ไม่เดี๋ยวจะวน
โอ้โหพี่อย่าดูถูกผมยิง
ดูถูกผมไม่อยู่ตรง ไม่ถูกพี่ แทงเบาพี่อาจจะแทงไม่ลง
อ๋อเหตุผลเนี่ย <laughs> นึกว่าเน้นท่า
เนี่ยอย่างเงี้ยลงแน่
พี่ไม่เอาตัว
<laughs>
แพ้ได้นะเนี่ยดูดิ
รู้ว่าเรื่อง2-1แม่งถ้าพี่พอพี่มีสิทธิ์ไม่ลงแม่งแพ้ก่อนเลย
อ๋อ
พูดถูก
ลงไหมสามทีที่สาม
โอ้
โอ้โหเจ๊ที่สามลง โอ้ยเอ้ย ตั้งโลกอีกแล้ว ตั้งโลกครับ